สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ร้าน Siam Amazon Official นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่ามีปลา ในลุ่มแม่น้ำ Amazon ชนิดใดบ้างที่อัปเดตนะครับ เด็กๆก็มองปลานะฮะ มองได้แต่อย่าเคาะโหดนะโอเค เดี๋ยวเลื่อนประตูนะฮะ เช่นเดิมนะครับ เจอ คุณส้มโอเจ้าของร้านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอัปเดตค่ะ
วันนี้ขออัปเดตหน่อยฮะโอเคครับแล้วนี่ใครครับเนี่ยคนเนี้ย
ค่ะ
โอ้คนหมดตัวเพราะปลานะครับท่านเซฟ
คนหมดตัวปะ
คนหมดตัวเพราะปลานะฮะวันนี้ซื้อไปเยอะเลยอ่ะ เช่นเดิมนะครับซื้อความสุขในบ้านอ่ะต่อนะฮะ
ค่ะ มาตู้นี้ก็เริ่มตู้นี้ได้เลยค่ะ
ตู้แรกเลยนะครับตู้นี้ครับผมตู้นี้มีอะไรบ้างครับ
ตู้นี้จะมีปลาหมอนะคะซันนาโตเปก้าค่ะ
ครับผม
เลโกสติก้าค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลิลิตค่ะ
ครับผม
ตัวลิลิตสังเกตง่ายๆคือจะมีจุดอยู่ที่ต
ตรงกลางตัวใช่ไหมฮะตัวซ้ายนี่ลิลิตแน่เลย
รงตัวใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะ
ไอ้ลิลิตเนี่ยมันจะมีอยู่สองจุดตามจริงอ่ะเขาบางคนเขาจะนับเป็นจุดเดียวคือจุดที่ตัวแล้วก็มีจุดหนึ่งที่โคนหางเห็นไหมครับ
อ่า อ่าฮะ
มันคือสปีชีส์เดียวกับถ้าคนที่เคยเลี้ยง demon หรืออะไรพวกเนี้ยครับก็จะเหมือนกันแต่ว่าน้องจะมีความพิเศษที่ว่า
อ่าฮะ
คือบางแหล่งหรือเขาเรียกอะไรบางอารมณ์ครับถ้าน้องโตไปน้องจะเหลือง
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่แล้วลิลิตเนี่ย รู้สึกว่าเปียจะมีสี่เปียแต่ demon จะมีสาม
อ่าฮะ อ่าครับ
น่าจะประมาณนั้นครับ
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหนวดนี่คืออะไรฮะ L
L144 ค่ะ Blue Eye Long Fin
144 เป็น Blue Eye Long Fin ด้วยนะ
และเป็นไซส์พร้อมผสมค่ะ
อ๋อ3 นิ้วนะฮะตัวใหญ่นะตัวผู้มีหนวดนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะขายเป็นคู่ผู้เมียเลยนะคะ
โอเคจะขายเป็นคู่นะครับแยกเดี่ยวขายไหม
ค่ะ ไม่ขายค่ะ
ไม่นะต้องซื้อไปผสมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซื้อไปเป็นคู่นะฮะ เดี๋ยวดู ดูชื่อตามนี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมจะได้ทราบสปีชีส์ในตู้นี้ ตามนี้นะครับ ราคาตามนี้เลย
ใช่ตัว
นะฮะ
เนี่ยตัวผู้ก็มีหนวดแบบนี้
ครับผม
ตัวเมียจะเป็นแบบนี้ไม่มีหนวด
อ่าฮะแต่เป็น long fin หมดนะฮะ
โฟกัส ไหม ใช่ แต่เมื่อกี้ไอ้ที่ผมบอกไปถ้าผิดก็ขอโทษด้วยครับลิลิต
โอเคครับ
ค่ะ
ต่อเลยนะครับ
แล้วก็ต่อไปจะพาไปดูปลาวาฬนะคะ
ปลาวาฬมีด้วย
ค่ะ แต่เป็นปลาวาฬไซส์จิ๋วนะคะโตเต็มที่ก็อยู่6-7 เซนเท่านั้นเองค่ะ
โอเคฮะตกใจหมดโอเค อ่ะฮะ
เนี่ยค่ะเขา
อันนี้ฮะ
ก็จะอยู่แบบหลบๆเกาะๆนิสัยก็รักสงบนะคะ
อ๋อโอเคฮะ
น้องก็ชื่อเป็นประวานเลยทาเทียออก้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
ใช่ครับ
ชาเทียออก้าตัวนี้ก็ไซส์ 2นิ้ว
หลังก็คล้ายอยู่นะหลังคล้ายปลาวาฬอยู่
แล้วมุดอยู่ที่ฟองน้ำ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะฮะ น่ารักนะนี่นี่
ค่ะตัวนี้คนสนใจเยอะเลยนะ
น่ารักเอออันนี้เขาเป็นแนวพวกปลาดูดปะครับ
เป็นตระกูล catfish นะคะตัวนี้
อ๋อโอเคเป็น catfish นะฮะ
จากบราซิลค่ะ
เป็น catfish ที่โตได้สุดแค่ประมาณ3-4 นิ้ว
ใช่
อ๋อไม่ใหญ่มาก
เท่านั้นเองใช่ครับ
น่ารักน่ารักค่ะ
แล้วสีนี่สวยมาก
ใช่ครับเอาจริงๆเนี่ย
อยากจะเก็บไว้เหลือเกิน
แทบจะสุดแล้วนะเนี่ย
อืม
โตเท่านี้แทบจะสุดแล้ว
ใช่ค่ะ
น่ารักดีฮะ catfish ไม่ตัวใหญ่มากด้วย
แล้วตัวข้างล่างนี่อะไรครับพี่ส้มโอ
เลี้ยงกับเตต้าก็ได้
ข้างล่างจะเป็นเหมือนกับปลาแพะค่ะแต่ว่าจะชื่อตระกูลสเกโลมิท
ตัว
อ๋อ
ริก
โอเคฮะ
อ๋อ
บาบาตัสค่ะ
ไม่ตัวนู้นพี่ตามตัวข้างหลังฟองน้ำครับ
อ่ะฮะนี่นะ
อ๋อตัวนั้นเป็นเหมือนแพะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อ่าโอเคฮะ
แต่ว่าเขาจะชื่อว่าเนี่ยค่ะ ราชิรัมเดียรัมบารินีค่ะเป็นตัว SP ค่ะตัวนี้
อ๋อ โอเคฮะ อ่ะเดี๋ยวดูชื่อตู้นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแพะ
อ่ะเป็นนี้นะ
catfish แพะที่มันมีหนวดแบบยาวออกมาเท่าลำตัวค่ะ
อ่าโอเคนะฮะ
อืมนิสัยก็จะคล้ายๆ catfish อืม
ใช่ใช่เลยค่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับข้างใน
ตัวข้างในตัวนั้น750
750
อืมชอบดิท่านเซฟเล็งไว้อีกอะดิ
มาจากบราซิล
คนสะสมปลาทั่วโลกกับคนเนี้ยอ่ะต่อนะฮะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว แพะนะคะ เป็นแพะแพนด้าโกลเด้นนะคะ
อ่าครับผม อ่าแพนด้าโกลเด้นนะฮะ
อืม
คือเขาเป็นทองใช่ไหมแต่สีเหมือนเผือกมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนจะสีคล้ายๆตัวสโนไวท์ที่เป็น144 ที่เป็นปลาโดดค่ะ
อ่าสวยมาก ครับผม
แล้วก็ถ้าสังเกตข้างหลังนะคะ
อุ๊ยผมชอบ
อ่าครับ
เป็นปลานะคะ
ผมชอบ
อืมครับ
พินอคคิโอไซส์เล็กค่ะข้างหลัง
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เออ อ๋อ
ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า
อ๋อนี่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 
อันนี้เพิ่งมาลงยังไม่มีราคาเลยค่ะ
พินอคคิโอที่อยู่ตรงบนทรายนี่นะครับอ๋อน่ารักดีนะ
ใช่ค่ะเป็น พินอคคิโอปลาหน้าดิน
อันนี้พูดแล้วจมูกจะยาวขึ้นเรื่อยๆถ้าโกหกอ๋อไม่ใช่นะยังไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ไซส์อยู่2 นิ้วเองคือแบบน่ารักมากเลยนะคะ
น่ารัก
ยังไม่รู้
ตัวนี้
น่ารัก
ราคา
ยังค่ะนี้แบบเพิ่งมาลงเพิ่งมาลงเลยใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งลงเพิ่งมาวันนี้นะโอเคครับเพิ่งมาวันนี้น่าสนใจมากนี่
อยากได้อยากได้อยาก
ใช่ค่ะ
ลูกเล่นใหม่มาอีกแล้วตระกูลมุดทรายใช่ไหมครับมุด
ได้อยากได้ ใช่ผมอยากได้
ใช่ค่ะเป็นหน้าดินนะคะตัวนี้
ทราย หน้าดินนะฮะ
อันนี้โตได้ใหญ่อยู่นะครับ
ใช่ค่ะประมาณเท่า
เป็น
ประมาณกี่
เท่านี้
เป็น 10 นิ้วครับ
นิ้วฮะ ประมาณ10 นิ้วได้นะ
ถึงถึงไหม
ถึงมีสิทธิ์ถึงครับ
อ่าโอเค
เออเคยเห็นประมาณนี้นะแต่
อ่ะฮะ
max size นี้อาจจะใหญ่กว่านั้นได้
อ่ะชื่อก็ตามนี้ครับเผื่อ
ใช่ค่ะ
คน ท่านผู้ชมดูได้
พินอคคิโอยังไม่มีป้าย
อ่ะฮะแต่พินอคคิโอยังไม่มีป้ายนะเดี๋ยวมาอัปเดต
เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ค่ะ
เป็นเนี่ยเป็นฝูงก็เห็นไหม เต็มเลยฮะ
เกือบจะไม่เห็นนะ
ผมรอมานานแล้วอันเนี้ย
ใช่ใช่
เออเนียนเนียนแอบเนียน
เอาอีกแล้วผมจะเสียตังค์อีกแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ความชอบแหมอ่ะต่อนะฮะ
แล้วก็จะมีด้านบนนะคะจะเป็น L76 ค่ะ
L76 นะครับเดี๋ยวลองดูนี่ฮะอยู่ตรงฟองน้ำนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สีอาจจะดูยากหน่อยในนี้นะคะ
อ๋อแต่สวยนะ อันนี้จะเป็นเทาๆปนดำๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวใกล้ๆก็มี
สวยมาก ครีบแดงๆด้วย
อ๋อตัวด้านหน้าก็ได้ค่ะ
ด้านหน้าก็ได้นี่ด้านหน้านี่
ใกล้ๆก็มี นี่โชว์ตัวเลยนะตัวเนี้ย้
โอ
โชว์ตัวค่ะ
สวยนะ
เขาก็จะเป็นเหมือนเทาดำแล้วก็ตัดส้ม
L76 นะครับ 3 นิ้ว
ด้วย
1,800 บาท
ใช่ค่ะมีแค่เหลือ3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
สวยนะ คือสีพื้นสีเทานะครับ แต้มดำแล้วก็ขอบหางส้มแดงๆ สวยดีฮะ
อันนี้คือจากบราซิลเลยนะ
character ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นใช่
มี 3ตัวสุดท้ายด้วยด้านในอีก2นะนี่ด้านใน มาจับจองได้นะครับ
แล้วตัวนี้แหละครับของบราซิลด้วยไหม
อ๋อตัวนี้ก็ของบราซิลค่ะเป็น Flagtail Robine ค่ะ
เดี๋ยวดูชื่อตู้นี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับอ่ะมาต่อมา
นี่ Flagtail Robine ค่ะคือหางเขาจะเป็นเส้นเส้นเส้นตรงตรงค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
คล้ายๆกับ insignet เลยเนาะ Flagtail
ครับผม Flagtail ชื่อเดียวกันเลย
ค่ะแต่ว่าเป็นจุดๆก็จะเป็นแพะค่ะ
ครับผม
อยู่ในตู้นี้ตู้เดียวกับ Red Lizard นะคะ
เลลิซานี่เป็นฝูงไอ้เกาะแนวดิ่งเส้นตรงเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ที่พี่ตั้มถามไง
กินตะไคร่กินตะไคร่
ครับ
เป็นพานาเมนต์ชนิดหนึ่ง
ใช่
คิดว่าคล้ายๆครับ
สวยดีฮะ
ค่ะแล้วก็
ที่นะฮะ
ตัวต่อไปนะคะจะเป็นแพะแคระค่ะ
เดี๋ยวดู ตัวต่อไปนะฮะครับผม
แพะแคระค่ะ
แพะแคระนะฮะ
มีน้องนิ่งไปตัวหนึ่ง
ตัวไม่โตนะฮะจะแคระนะฮะนี่
ค่ะ ตัวเต็มที่ก็อยู่แค่3 เซนอะไรอย่างเงี้ยเองค่ะไม่ใหญ่นะคะ
ครับผมนี่ฮะ
อันนี้คือเล็กกว่าปิกมี่อีกอะครับ
ก็ประมาณเดียวกันเลยค่ะประมาณเดียวกับปิกมี่ตัว
อ๋อ
อ่าฮะ
นี้อะค่ะคล้ายๆกันแล้วก็ฮาโบรซัสจะใหญ่สุดแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะหายากกว่าปิกมี่อะค่ะ
อ๋อ โอเคฮะ ครับ
แต่ดูจากทรงแล้วตัวนี้น่าจะเล็กสุด
ค่ะน้องหัวเล็กมากนะคะ
เล็กฮะเล็ก
ไม่ใช่เล็กธรรมดานะ
สำหรับคนอยากได้ปลาไซส์เล็ก
เหมือนลูกปลาหางนกยูงที่อายุประมาณสัก2-3 เดือนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แต่เป็นปลาก้นตู้นะ
พูด เสียเลย โอเคฮะปลา
อ่า
ปลาจิ๋วมาก
ก้นตู้นะปลาแพะจิ๋วนะฮะไม่ใช่หางยูนะแต่ไซส์คล้ายกันไซส์คล้ายกัน
ค่ะ
ใช่แค่ไซส์คล้ายกัน
ค่ะ
นี่ฮะโอเคชื่อตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งนะครับ
โอ้ดี
ตู้นี้ครับคุณส้มโอ
ค่ะอันนี้ Hyphessobrycon wardii นะคะหรือ blueberry tetra ค่ะ
ครับผม ครับ
สีก็เริ่มออกแล้วนะ
ครับอันนี้
ครับผมบลูเบอร์รี่นะฮะ
ใช่แต่ตามจริงอันนี้ถ้าปรับตัวจริงๆคือสีแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้มซะยิ่งกว่าเข้มอีก
เตต้า โอ้สวยนะ
ใช่ค่ะ
ม่วงแดงใช่ม่วงแดงชมพูส้ม
ม่วงออกเป็นบลูเบอรี่ตามชื่อ
อันนี้อาจารย์พงษ์เพื่อนผมเขามีอย่างฮะคนที่ตัวใหญ่ๆเขา
ผมไม่น่าเหลือครับมีแล้วแน่นอน
น่าจะมีนะอาจารย์พงษ์
เป็นเตต้าเป็นเตต้าที่คนที่ชอบเลี้ยงไม้น้ำผมว่าต้องมีแทบทุกคนนะ
สวยนะ
ใช่ครับพี่ตั้มอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้
มันขับ นะฮะ
อันนี้ราคาตัวละ1,000
ดูดิดูราคาดิฮะนี่
ใช่ครับอันนี้
เลย
พี่สมโอบอกว่าเป็นวาไดเป็นวายวาไดก็คือเป็นปลาป่า
อ่า อ่าฮะ
เลยก็คือราคา1,000 บาทจากบราซิล
ครับสวยดีนะ
ปกติวาไดคือผมไม่รู้หรอกว่าปกติเขาเอาเข้ามาจากไหนกันแต่อันนี้เขาบอกว่าป่าของบราซิล
อ่าฮะ อ๋อสุดยอดเลยอ่ะ
ใช่
เราไม่ต้องบินไปนะค่าตั๋วก็โหดแล้ว
นี่ตามจริงอีกตัวหนึ่งเนี่ยโฆษณาให้พี่ส้มโอก็ได้นะพี่ตั้มตัวนี้
ไหนอีกตัวหนึ่งฮะท่านชี้มา
เฮเฟสโซบิคอน
ดูชื่อก่อน
เอียวยอสอะไรเนี่ยครับ
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวย
อ่าครับผมโอ้สวยมากตัวนี้
ใช่สำหรับ เตต้าใช่ครับ
EP ก่อนนู้นไงสวยมาก
ใช่ครับก็เนี่ยโค้ชช่วยโฆษณาให้
ครีบเขาจะแดงแล้วก็สีพื้นตัวเขาจะเข้มๆดีนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าอยู่กับวาไดเนี่ยโอ้โหน่าจะสุดๆเลยยิ่งเวลา heat ทั้งตู้นะ
ครับ
น่าจะสุดๆแล้วก็พื้นเขาเรียกว่าอะไรครับทำให้ตู้ค่อนข้างเข้มหน่อยพื้นสีเข้ม
อ่า อ่า ครับผม
ตู้ดูเขาเรียกว่าอะไรครับดูเป็นธรรมชาติที่มีความมืดๆหน่อยครับปลามันก็จะเด่นขึ้นมาเลย
อ่าครับ อ่าครับสวยดีนะ
ครับ ใช่ถ้าอยากให้ทั้งวาไดเด่นกับตัวเนี้ยเด่นนะครับ
อ่า
ก็คือต้องมีไม้น้ำสีเขียวเพราะน้องเขาสีแดงเนาะมันก็จะตัดกันพอสมควรเลยใช่
อืม อืม ครับ แล้วมาดูปลาแพะตัวนี้หน่อย
พอสีก็มา
อ่า
ตัวนี้ C121 ครับ
121นะไซส์2นิ้วราคา900บาท
ใช่ครับก็เอาจริงน้องสวยมาก
สวยนะ
คือมันจะถ้าคนที่ชอบสไตล์เนี้ยเราแบบ
ครับ
งบไม่ค่อยเยอะผมว่าไปเล่นพวกอโดฟอยอโดโฟอะไรสักอย่างนะได้คล้ายๆครับแต่นี่สวยกว่ากระโดง
อ่าโอเคคล้ายๆกัน อ่าครับผม
อ่ะผมพูดว่าสวยกว่าไม่ได้ขอโทษ
คนละแบบอ่ะเอาเป็นคนละแบบดีกว่า
ใช่ครับแล้วแต่ว่า ใครชอบแบบไหนละกัน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับนี่สวยมากเลยเตต้าเนี่ย นะฮะ
โอ้สวยมาก
ตอนนี้อะไรครับท่านเซฟ
อันนี้เป็น Rainbow Emperor ครับคือ
อ่าครับผม
มันจะต่างจาก Emperor แบบธรรมดาทั่วไป
อ่าฮะ
ก็คือตรงเห็นแถบด้านข้างลำตัวไหมครับ
อ่าครับ
เนี่ยมันจะมีสีรุ้งๆครับแบบเขาเรียกอะไรเคลือบคือถ้าเรามองด้วยตาครับแถบมันจะเป็นสีรุ้งมันจะไม่เหมือนกับพวก
อ่าฮะ อ่าฮะ
Emperor ทั่วไปที่ว่าจะเป็นม่วงทั้งหมดฟ้าทั้งหมด
อ่า ครับ
แต่เนี้ยจะเป็นแบบสีหลายๆสีแดงฟ้าเขียวอะไรครับก็คือไล่เป็น rainbow เลยตามชื่อส่วน
อ่าครับผม ครับ
ตัวที่ตาแดงกับไม่แดงแยกกันก็คือตัวผู้จะตาสีแดง
ครับ อืมครับเข้าใจฮะ
ตัวเมียจะสีเขียวๆเหลืองๆถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ตัวผู้จะเป็นตาสีแดงใช่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ยตัวผู้เนี่ยตัวผู้จะเป็นแบบนี้ครับตา
ใช่ ผู้ตาแดง
อ่าฮะ
สีแดง
เมียตาสีฟ้าฟ้าหน่อยเขียว
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ใช่ครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
120ค่ะ
อื ม
Rainbow Emperor ร้านนี้120
120เท่านั้นนะครับ
ผมก็เคยมาซื้อไปแล้ว
อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ฮะมี L นะครับ144 Red Eye นะครับ Long Fin นะฮะ
ค่ะ
อ๋อใช่ครับอีกตัวหนึ่งพี่ส้มโอบอกว่าเป็นปลาที่ติดมา
อ่ะตัวนี้
ติดมากับพี่ปุ้ยซี่
อ่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับทราบไหม
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเป็นปลาติดถ้าใครอยากได้
อ่า
ปลาที่อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ทราบชื่อใช่แบบอุ๊ยอยากลุ้นจังเลยว่าตัวอะไรเนี่ยครับมีอยู่ 5ตัวใครสนใจก็
ปลาป่าติดมานะ อ๋อ โอเคฮะ มาจากป่าบะนะฮะบราซิลป่ะฮะป่านี้ป่าอะไรเอ่ย
ใช่ครับ มาจากไหนครับอันนี้
ป่าเลยค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเปรูหรือบราซิล
ไม่แน่ใจว่าเปรูหรือบราซิลครับ
อ๋ออ่ะประมาณนี้กันนะเปรูบราซิลนะประมาณนี้
ใช่ ใครอยากได้ก็มาฉกเลย
อ่ะอันนี้อ่ะตรงนี้ก็ชื่อนี้นะอ่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัน L พี่ตั้ม
อ๋อหมายถึง L ตัวนี้ไงนี่ไง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับ นี่เป็น144นะ Super Red นะครับหางสั้นนะครับ
ใช่ค่ะไซส์อยู่ประมาณ1.5นิ้วค่ะ
อ่าครับผม
เหมาะสำหรับแบบตู้ไม้น้ำแล้วก็สีฟ้าเข้มขึ้นมาหน่อยเนาะ
อ่า อ่าครับผมเพราะว่าตัวเขาไม่ใหญ่มากไม่ทำให้ต้นไม้ช้ำนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะตัวนี้ก็มีแพะด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวดูชื่อตามนี้นะฮะ
ตัวนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้ใช่ silver tip ป่ะไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อืม
น่าจะแพงกว่านะ
อ่ะเดี๋ยวดูอีกตู้หนึ่งตู้ไหนเอ่ย
ตัวนี้
อันไหนคะ
เนี่ยครับ
เนี่ยฮะ
อันนี้โกเตต้า
โดยรอบ อ๋อเป็นโกเหรอ
อ๋อโกเตต้านะโกเตต้า
โกเตต้า
อ๋อตัวละ60เองราคา
ตัว
ใช่ใช่
ย่อมเยา
โกเตต้านะฮะ เห็นในท้องตลาดบ่อยตัวนี้แต่สีเขาจะเป็นเงินเงินเทาๆสวยๆไง
โอ้ยแต่ แต่ชื่อโกเตต้า
อืมใช่เป็นอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีหอยเข่านะครับ
ค่ะตู้นี้ก็จะเป็นมีปิกมี่นะคะ
อ่าฮะ เดี๋ยวดูอีกตู้หนึ่งนะฮะ ด้านนี้ pygmy นะฮะ
ใช่ก็ความต่างจากไอตัวเมื่อกี้
นี่ก็จิ๋ว
จิ๋ว
อันนี้จะเหมือนนิ่งๆหน่อยด้วยนะ
นะฮะ
แต่ถ้าเอาลงไปใกล้ๆเขาจริงๆเขาก็จะเริ่มดุกดิกแล้ว
อ๋อครับผม
แต่ส่วนใหญ่พวก pygmy อ่ะมันจะเป็นแพะที่เขาเรียกอะไรนะ
ชื่อตามนี้นะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ได้ว่ายอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้อยู่แต่ bottom ครับไม่ได้อยู่แต่ข้างล่างมันจะชอบว่ายกลางน้ำด้วย
อืม
อืมครับ
ใช่ครับมันจะไม่เหมือนแพะใหญ่ๆทั้งหลาย
ค่ะ
ตัวนี้ก็สวย
ตู้ต่อไปครับคุณส้มโออันไหนดี
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น 236 Super White นะคะ
นะฮะ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเกรดที่ตัวพ่อเขาค่ะเป็น RD Line ด้วยค่ะ
ที่อยู่ด้านในนะฮะด้านหลังนี่นะข้างล่าง
ใช่ค่ะ
เนี่ยสวยนะโอ้โห เนี่ย
อันนี้ก็ลด 10%ถึงสิ้นเดือนนะคะ
อ๋อ10%สิ้นเดือนด้วยฮะ
ค่ะเฉพาะตัวนี้ใช่ค่ะ
เฉพาะไอ้เจ้าตัวขาวข้างในนี่นะลายเสือไอ้ลายม้าลายนี่นะโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ใช่แล้วก็
เนี่ยชื่อตามนี้นะครับ
ใช่ค่ะ236 Super White ค่ะ
ครับผม SW ก็คือ Super White นะฮะโอเคครับตัวย่อต่อนะครับ
ใช่ ค่ะก็มาทางนี้นะคะมาบราซิลกันบ้างก็จะเป็น Red Cherry ค่ะ
บราซิลนะฮะ นะฮะ Red Cherry
แต่มันไม่ใช่ cherry barb ที่เราเห็นทั่วไปนะเพราะว่าอันนี้เป็น tetra นู้นเป็น
ฮะไม่เหมือนกันนะ
เป็น Tetra
barb
อันนี้เป็น
ใช่
Tetra นะฮะ
อืมสวยมากเลยตัวนี้
อันนี้ได้สีสันของเขา
อันนี้โต
ไม่
อืม
แล้วจะแดงไหมครับ
นะฮะ
แดงเลยค่ะถ้าตอน heat อันนี้คือจะแดงแจ๋เลย
นะฮะ ทรงเขาจะแบนๆคือคล้าย Ember แต่ไม่ใช่ Ember นะอย่าเข้าใจผิดนะอันนี้ทรงเขาจะแบนกว่า
อ่า ค่ะ
ทรงเขาจะคล้ายๆพวกโคลัมเบีย tetra กับ diamond tetra ประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่สีแดง
อ่า ประมาณอย่างนั้นนะฮะ
สีแดงแจ๊ดเลย
แจ๊ดเลย
ก็เป็นอีกส
ถ้า
อืม
ช่วง heat
ปีชีส์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ
เดี๋ยวดูชื่อตามนี้นะฮะ
ผมว่าถ้าเลี้ยงกับพวกวาไดเนี่ยน่าจะโคตรจี๊ดเลย
ต่อครับผม
อืม ถัดมานี้ก็เป็น Red Devil ค่ะ
Red Devil นะฮะ
ค่ะเป็น Tetra ตัว rare อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
อืม
ค่ะ
ตัวแรเลย
ค่ะอันนี้ก็จะแดงเหมือนกันแต่จะออกชมพูแดงๆคนละโทนเนาะอันนี้จะส้มแดงนะคะอันนั้นจะแบบออกชมพูหน่อย
ครับผม
อันนี้เหมือนจะมีความดุนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมดูจากปากหน้ากับการว่ายน่าจะมีความดุหน่อย
นะฮะ
เฟียสเฟียสนะคะ
ดุร้ายหน่อย
น้อง fierce อะ
โอเคเดี๋ยวมาดูนี้นะชื่อ
ค่ะ
ใช่ Red Devil อันนี้นะ
นะฮะ
1,500 บาท
ต่อนะครับ
ต่อมาจะเป็น
กำลังจับอะไรกันอยู่เนี่ย
พาราออโต้ค่ะ
พาราออโต้เป็นออโต้ขนาดใหญ่ป่ะฮะหรืออะไร
ใช่ค่ะเป็นพาราออโต้จัมโบ้นะคะชื่อเขานะคะ
จัมโบ้นะขนาดใหญ่นะ
ใครชอบแบบสะสมออโต้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นออโต้จากบราซิลอีกตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ตัวไหนครับตัวไหน
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ตัวข้าง
ด้านล่าง
เนี่ยค่ะ
ล่างเนาะ
เนี่ยไปนู่นแล้วว่ายไปหลังแล้ว
พี่ตั้มแมวเหรอตัวนี้ น่ารักมากเลยนะ
นะฮะ ใช่ตัวใหญ่อันนี้ปอมไม่น่าจะกินนะ
น่ารักนะ
เพราะเขาไซส์ใหญ่อยู่ฮะ
อันนี้น่ารักค่ะ
ใหญ่ได้อย่างนี้เลยครับ
นะฮะ
ประมาณ 4-5 นิ้วอ่ะ
ใช่ใหญ่ใช่ค่ะใหญ่เลยค่ะ
โหใหญ่มาก
สีเขาก็จะออกเป็นทองทองด้วยนะคะ
นะฮะ
อืม
เนี่ยค่ะ
แต่อยู่ในตู้น้องก็จะดำๆหน่อย
ใช่ อันนี้จะเป็นรูปแบบอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะคะ จะเป็นรูปนี้
อ่ะฮะอ่ะขอดูอีกมุมหนึ่งนะนี่อ๋อโอเคฮะ
เนี่ยค่ะ
โอเคครับนี่
อ่าค่ะ
ออโต้นะกินตะไคร่น้ำนะตู้ไม้น้ำใหญ่ๆนี่สบายให้พวกนี้จัดการ
ค่ะ
ตะไคร่น้ำในตู้นะครับอ่ะ
ชอบเลย
ต่อไปนะครับตู้ไหนเอ่ย
144 Blue Eye Long Fin ค่ะไซส์เล็ก
อ่ะฮะ อ่าครับผม
ใครที่แบบว่าเบื่อหางสั้นแล้วก็ช่วงนี้หางยาวมาแล้วนะคะ
นะฮะ อ่าครับ
มาอัปเดตกันได้
นี่อ่ะฮะ
หางยาวอันนี้ก็จะตัวละ 350
หางยาวนะครับ เป็น blue eye แล้วก็ long fin นะครับ
เป็น Blue Eye ใช่
อันนี้ดึงไปถึงตู้แรกที่ขายคู่ละ3,500ได้เลยนะ
ใช่ อันนั้นจะพ่อแม่เขาค่ะ
อันนั้นไซส์ใหญ่
นะครับก
อันนี้ไซส์ baby
ว่าจะถึงไซส์นั้นนะครับก็คือร่วม3ปี
ใช่ค่ะ2 ปีครึ่งก็ถึงจะเริ่มผสมวางสั้นค่ะ
นะครับร่วม3ปีถ้าใครอยากผสมหรืออยากได้ตัวใหญ่ก็แนะนำให้ไปซื้อตู้ตอนแรกเลยดีกว่า
ครับผม แล้วก็มี green neon นะฮะ
ค่ะ Green Neon ป่า
ไซส์ 2เซนตัว 35 บาทนะฮะ
ค่ะ จะเป็นปลาป่าทั้งหมดเลยนะคะทั้ง Green Neon แล้วก็คาร์ดิ
green neon ขอปลาป่าด้วยนะฮะ
อืม
นัลค่ะ
ดูการจัดไม้ก็เป็นป่าป่าด้วยนะ
อยู่กับตัวนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ ที่เป็นเหมือนกิ่งไม้ใช่
Long nose มาฮะ
ค่ะ
long nose เนี่ยผมมองอยู่เนี่ย
เขาจะเป็น Nigrirostrum ค่ะ
เนี่ยตัว 700 นะน่าเกลียดนะ
ตูริโซมา ค่ะ
เป็น lifted up nose นะครับก็คือจมูกแบบยาวยกสูงขึ้นตรง
จมูกยก จมูกยก
ใช่ส่วนตัวจะชอบปลาแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับเขาพรางตัวเหมือนกิ่งไม้เรามองไม่เห็นเขา
ปลาย ครับผมมองไม่เห็นเลยนะเอาไปไหนแล้วเมื่อกี้อยู่
ค่ะ
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
ลงมาข้างล่างแล้ว
อ๋อโอเคโอเคฮะ
นี่เห็นหน้าไหม
นะฮะ ดูนี่ฮะด้านนี้แอบอยู่ใต้ๆเนี่ยโอเค ดูชื่อตามนี้ฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ
ค่ะ แล้วก็มา Diamond ค่ะ
diamond นะฮะนี่
Diamond แบบรอบนี้สวยมากเลยนะคะแบบสีตัวเขาไซส์เขานะคะมาแบบ
อ๋อนะฮะรอบนี้สวยมาก ครับ
พอดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ที่ผมบอกไงว่าไอ้ red cherry ครับ red cherry เมื่อกี้ที่บอกว่า
คล้ายๆกันทรง
ใช่ทรงจะคล้ายๆกัน
แต่เขาจะ junior กว่า
ใช่แต่ทรงแบนอันนี้ก็
อืม
Diamond Tetra เนี่ยครับดูตัวผู้ตัวเมียได้จาก เครื่องเลยใช่
กระโดง ค่ะ
ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นตัวผู้
อืมเพราะว่าสี
ใช่ครับ
สวยแล้วรอบนี้มา
ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งกระโดงหรืออะไรเงี้ยคือยิ่งโตมันจะยิ่งเขาเรียกอะไรเคลือบมุกไปเรื่อยๆอะ
สวยเลย
ตรงนี้ก็เห็นมุกแบบตามตัวแบบเหลือบสูงเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
แบบเหมือนเกล็ดแก้วเลย
เกล็ดแก้ว
อ่ะนี่ฮะดูนี่ฮะ ประกายแก้วอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ อันนั้นจะเป็นแพะ Red Laser ค่ะ
แพท โอเคครับ Red Laser นะฮะ
ค่ะ กับที่เห็นตัวเหลืองๆอยู่นี้คือเป็น Hyphessobrycon อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น Cyanotenia ค่ะ
อ๋อตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ
อันนี้ก็ปลาไดแอนเหมือนกันนะครับ
เหลือแค่ 3 ตัวใช่ค่ะ
อ๋อ
rare เหลือ3 ตัวแล้ว
เหลือสามตัวเท่านั้นนะ
จากบราซิล
ตัวที่สองอยู่นี่
นี่ฮะ
ตัวที่สามอยู่นู้น
ตัวที่สามอยู่นี่ฮะจากบราซิลนะฮะนี่
ใช่แต่ถ้าดู
อันนี้ลงตู้สวยแล้ว
ครับ
จากทรงน้องนะครับก็เราต้องอาจจะต้องเลือกที่มี space หรือเขาเรียกว่าอะไรครับที่ให้หลบเยอะหน่อยเพราะว่าน้องค่อน
ค่ะ
ชื่อก็ตามนี้นะ
ข้างดุนิดนึง
อืม
ใช่เพราะตัวมีแผลน่าจะกัดกันเองใช่
มาอยู่กับ Diamond ได้ค่ะ
เดี๋ยว diamond ไล่เปล่า
แล้ว Diamond มีแต่แบบฝูงผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะ
เออฮะ อ่ะ
ค่ะแล้วก็มาที่อัลตัมนะคะ
เอาตั้มนะครับอันนี้คลาสสิกสุด
ค่ะอัลตัมอันนี้ก็จะเป็นอัลตัมของ season ที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าไซส์จะเล็กลงมาหน่อยนะคะแต่ว่าพักน้ำมานานแล้วในไทยนะคะ
ๆครับ ครับผม ครับ ครับ
ตัวนี้กำลังจะจัดโปร4แถม1นะคะ
โปร4 แถม1 นะฮะ
ใครที่อยากลงเป็นฝูงค่ะ
ครับผม
ก็แนะนำว่าให้มาจัดได้นะคะ
ซื้อเยอะจะคุ้มกว่า
4แถม 1 ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตัวเดียวนะฮะ 4แถม1 เลยนะฮะ
ก็คือเป็นปลาของโคลัมเบียตกตัวละ 2,500 บาท
ก็ง่ายเหมือนซื้อ4แถมตัวหนึ่งอ่ะตู้หนึ่ง5ตัวขอนไม้ดีจบเลยก็ฝูงหนึ่งฮะฝูงหนึ่งเล็กๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วเครื่องครีบเขาคือครบสวยสมบูรณ์ทุกตัวนะคะถ้าสังเกตคือจะแบบ
เนี่ยดูอย่างตัวนี้ดิ โอ้โหยาวสูงมาก
โกรมาแล้วใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็คือปรับน้ำมาชัวร์เลย
เนี่ยตัวนี้สวยมากทรงเนี่ยเห็นป่ะเทวดาป่าจริงๆอ่ะ
ชัวร์แล้วแข็งแรงค่ะ ค่ะ
สวยมาก
ส่วนใครที่อยากได้ไซส์เล็กกว่านี้ค่ะก็เดี๋ยว
เดี๋ยวดิ นะฮะ
shipment โคลอมเบียเข้ามาแล้วกำลังพักน้ำอยู่นะคะ
อ๋อโอเคครับ
ตัวนั้นเดี๋ยวรออัปเดตอีกรอบหนึ่ง
4แถม1นี่ work เลยนะก็คือตู้หนึ่ง5ตัวอยู่สบายนะฮะ
ค่ะ
นี่เครื่องครบขนาดที่ว่ามีเปียเส้นเล็กข้างบนเลยนะ
ใช่ใช่แดงแป๊ด
ค่ะ
เนี่ย
นะฮะ
สองตัวเนี้ย
นะฮะ
เห็นเส้นเล็กๆข้างบนไหม
ค่ะ
ครับ
เครื่องอย่างครบ
อันนี้กินอาหารเม็ดเรียบร้อยแล้วนะเตต้าบิดได้เลย
ใช่ค่ะให้อาหารเม็ดเลยค่ะ
เลี้ยงง่ายอีก
ยังเห็นอาหารอยู่เลย
อันนี้ไวบ้าไบแบบชัดๆ
นะเห็นไหม
ค่ะใช่
เลย
ใช่ฮะสูตร
ค่ะ
ไวบ้าไบชัดๆเลย
ที่แบบเลียนแบบหนอนแดงนะปลาปอมก็ชอบกิน
ค่ะ
เนี่ยเลี้ยงง่ายนะไม่ต้องอาหารสดก็ได้นะ
ค่ะ
นี่อืดมาเห็นป่ะ
ค่ะ
อืดมาเป็นไวบ้า
ใช่ ไวบ้าไบเลยครับ
ไบเลยนะ
ใช่
แดงๆเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็
ราคาก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้ดูแม่น้ำอาทาปาโปในป่านะนี่ตามนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาตาบาโปค่ะ ก็จะมีเทวดาอีกตัวหนึ่งนะคะปิดท้ายแล้วกันเนาะเป็น
ปิดท้ายเทวดาครับลูกค้าเริ่มมานะครับเดี๋ยวไม่กวนคุณส้มโอมาก
เลโอโพดี้ค่ะ
มาดูนะฮะ
อยู่ในตู้กับคูปิโดค่ะ
ครับผม สวยนะฮะ
ตามจริงไอเลียวโพดี้หรือเลียวโพดี้นี่ก็น่าเก็บเหมือนกัน เป็นอันนี้เป็นสายป่าเลยใช่ไหมครับ
หน้าเขาเป็นสามเหลี่ยม
ใช่ค่ะเป็นป่าเลยค่ะ
อ๋อเป็นของบราซิลเหมือนกัน
บราซิลอันนู้นจะเป็นโคลอมเบียเนาะอันนี้เป็นบราซิล
หน้าเขาแบบ ทรงแบบ triangle ดีฮะ
setup ก็แบบเป็นขอนไม้เลยนะคะ
ครับผม
โล่ง
แต่น้องเขาจะทรงต่างจากอัลตัมชัดเจนนะ
ๆใช่ค่ะ shape ต่าง
ครับ มันคนละทรงกันนะฮะมันจะมีสกาแล
เอา อัลตัมมันทรงสูง
นะครับแล้วก็อัลตัมแล้วก็ดิโอโพดีสามอย่างหลัก
เนี่ยตัวทรงมันก็จะต่างจากเทวดาทั่วไปชัดเจน
ๆครับผมนักสะสมนี่ไม่พลาดนะฮะ บางคนเขาสะสมสปีชีส์ของแปลกๆทั่วโลกนะครับก็ไม่แปลกนะ
แล้วแต่ความชอบเลย
ก็เป็นเหมือนนักชีววิทยาไป
นี่แล้วก็มีคูปิโดด้วยนะ
มีนวิทยา
คูปิโดใช่ค่ะ
คูปิโดนี่คูปิโดท่านเซฟชอบเก็บนี่
อ๋อลืมไปต้องปิดท้ายที่ตู้นี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เพราะว่าสีขึ้นสวย
เดี๋ยวขอดูชื่ออันนี้ก่อนนะนี่
ค่ะ
จะได้ทราบกันนะ
เลโอโพดี้วายค่ะ
อันนี้ฮะ ตามนี้นะครับ ต่อนะครับตู้ต่อมานะเห็นบอกปิดท้ายนะครับ
ขอปิดท้ายที่ตัวนี้แล้วกันค่ะเจ้าตัวแรกที่เราเปิดไปอะค่ะ
ครับผม
เจ้าตัวเลคอสติกาใช่ไหมคะตัวนี้มาอยู่อีกตู้
ครับ
setup หนึ่งอะค่ะ จะให้เห็นว่าสีที่เป็น
ครับ
metallic สะท้อนออกมาได้ชัดเจนเนี่ยสวยมากเลยนะคะ
เนี่ยฮะเห็นป่ะ
อันนี้คือลักษณะของปลาป่า
ดู แก้มดิแก้มเขาโหอันนี้ปลาใครเนี่ยคุณนะ
ตู้นี้
มีเจ้าของยังฮะสี่ตัวนี้
ก็ตู้นี้ถ้าใครจะเอาก็อาจจะอดแล้วนะครับตอนนี้
ครับ อันนี้ฮะเจ้าของปลาเจ้าของปลานี่ฮะ
สีตัวนี้โดนจองแล้วนะคะ
แต่ว่า
ท่านเซฟหมดตัวเพราะปลานี่ฮะ โอเคฮะคนรักปลาจริง
อยากดูไปดูตู้นู้นนะอยากดูไปดูตู้นู้นอันนี้ของผม
โอเคฮะ EP นี้ท่านเซฟดูปลาตัวเองเลยเนี่ย
<laughs> ห่วงด้วย ค่ะ
เนี่ยสวยๆนะขับสีตู้เขาเข้มเลยฮะ
ใช่ครับเนี่ยสีมันก็จะขึ้นแบบเขาเรียกว่าอะไรครับชัดเจนแต่ว่าเนี่ยลักษณะของปลาป่าส่วนใหญ่ครับมันจะตื่นตู้
อื
ก็คือ
ม
ถ้ามันยังไม่ชินกับเราจริงๆอะครับปลาส่วนใหญ่อะจะไปกองอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ ครับ
อืม
อาจจะมีหัวรูบ้างกองพื้นบ้างใช่ครับมันก็เป็นลักษณะของปลาป่าที่มาใหม่ๆอยู่แล้วใช่ครับ
อ่าฮะ เขาพักตัวยังไม่ชินตู้
ใช่
สวยอะสีขึ้นแล้ว
อ่ะ ใช่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เด็ดๆเลยในตู้นี้
อ่าฮะ
ใช่ครับไหนพี่ส้มโอ present เลย
อันนี้เลยฮะเนี่ยตัวนี้
เออ Lapidifer ค่ะ
Lapidifer นะฮะ
Lapidifer สามตัวสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้
ครับผม
ค่ะเขาจะแบบนิสัยคือ characteristic เขาน่ารักค่ะเขาจะอยู่กับพื้นแล้วก็แบบเล่นทรายอะค่ะแบบอมแล้วก็พ่นแล้วก็แบบอยู่เหมือนที่เป็นขาเขาอะค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ โอเคฮะ
เอาจริงๆถ้าเรียกแบบถ้าอยากเรียก
<laughs> น่ารัก
ยืนเขายืน
ง่ายๆ ถ้าอยากเรียกง่ายๆแบบใช่ปลาตีนอเมริกาใต้อย่างนี้แล้วกัน
คล้ายๆปลาตีนป่ะ ปลาตีนใต้น้ำโอ
<laughs> น่ารักนะคะ
ใช่
เคปลาตีนใต้น้ำเนี่ยเห็นว่ายืนเอาคีบยืนแล้วเห็นไหมเนี่ย
มี pattern อยู่ที่ตัวด้วยนะคะ เออ
นะครับจากความรู้ที่ผมได้รับมา
น่ารักค่ะ
ฮะ
จากท่านเปาเนี่ยครับเขาบอกว่า
ครับ
เจ้าตัวเนี้ย
อ่าฮะ
ควรอยู่น้ำเย็น
อ่าฮะ
อืม
น้ำแรงออกซิเจนเยอะ
ห้องแอร์
ออกซิเจนสูง
โอเคฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือถ้าใครอยากเลี้ยงเนี่ยก็ควรมีทั้งใบแบบพัดลม
มาก
ครับ
ออกซิเจนแรงๆหรือว่า
อืม
อากาศที่ค่อนข้างดีไม่ใช่ว่าเข้าตู้ปุ๊บ31 32อะไร
อันนั้นไม่ไหวนะน้องไม่
อ่า
ประมาณนี้ใช่ครับ
ชอบ
จากข้างล่างอาจจะขึ้นไปข้างบนได้
ดูการจัด <laughs> ขึ้นบนไปลอยฮะร้อน
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ แต่ส่วนตัวคือน้องสวยมาก
นะฮะ นะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าไอเล็กอะไรเล็กโทกุลัสอะไรนะครับมันก็ยังมีสายพันธุ์อื่นๆอีกนะ อันนี้จะเป็นสปีชีส์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรียกกันจริงๆมันจะอยู่ในระดับที่แบบ
อืม
ล่างๆเลยในความสวยนะแต่ก็คือสวยมากแล้ว
อ่า ครับ
อืม
มันก็จะมีสวยขึ้นไปอีกแต่ราคาก็จะดันขึ้นไปเรื่อยๆดันดันดันขึ้นไปอีกเยอะ
มีไต่ระดับ level up ขึ้นไปได้อีกเนาะ
อ่า
เลยครับ
เลโทคูลัสค่ะชื่อตระกูลเขา
ใช่ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณส้มโอบ้างนะครับที่ให้การถ่ายทำเช่นเดิมครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ฝากด้วยครับเดี๋ยวขึ้นเพจนะครับร้าน Siam Amazon นะครับ Official นะครับ
สยามอเมซอน
วันนี้คุณโยชิไม่มานะ
เดี๋ยวตามมาค่ะ
เดี๋ยวตามมาฝากกดไลค์กด
ค่ะ
sub กดแชร์ด้วยครับทั้งเพจแล้วก็ช่องของผมด้วยนะ Nirvana Magnolia นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลูกค้าเลือกใหญ่เลยนะฮะนี่ มาดูขอนไม้ด้วยเห็นป่ะนี่สวยๆนะ มีหินตกแต่งมีขอนไม้ด้วยนะครับ
โอ้คอน
เนี่ยเยอะมากเนี่ยสวยๆปลาป่าเลยเนี่ยมาแต่งได้เลยนะครับ
โหอันนี้เนื้อแข็งด้วยนะ
สวยนะสวยเป็น
อันเนี้ยแข็งของจริงเลย
อ่ะฮะ
เนี่ยครับเนื้อดำๆเหมือนไอ้นี่เลยเหมาะกับผมมากเลยต้นงิ้วเอาไว้ปีนตอนตาย
อ่าครับ อ่ะฮะพี่จัสตินบอกพี่โอจัสตินบอกต้นงิ้วก็มีหินสวยงามนี่นะฮะ คือขอนไม้ในร้านมีเยอะนะครับ
มีหินด้วย
อัปเดตเรื่อยๆนะขอนไม้เนี่ย
อ๋อมีโปรโมชั่นนี้ด้วยนะคะเผื่อใครแบบ
มีโปรนี้ด้วยฮะโปรอะไรเอ่ยขอดูหน่อยฮะมาดูตรงนี้ แก้วสวยๆ
เผื่อใครแบบว่าใช่ค่ะ
แก้วสวยๆนะครับนี่
อันนี้จะเป็นกิฟต์นะคะแจก
อ่ะฮะ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อครบ5,000 บาทนะคะ
ครับ
นี่ค่ะก็มีสอง
ซื้อครบ 5,000 บาทแจกฟรีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แจกฟรี1ใบนะฮะ
ค่ะเป็นคอลเลกชันของ
เป็นคอลเลคชันสวยๆนะนี่
แก้วค่ะใช่ค่ะมีสองลาย
ดูโปรตามนี้ให้อ่านเล่นๆเลยนะฮะนี่ นี่ฮะ มี2ลายนะโอ้สวยดีฮะมี
ค่ะเป็นของทางร้านเองเลย
เปโก้ มีไม้จมด้วย นี่สยามแอมะซอนด้วยนะ คลาสสิกนะฮะน่าเก็บมากเลยอ่ะเห็นป่ะ นี่ฮะ
อันนี้ลายแพะ
ปลาแพะนะ
เป็นของทางร้านวาดเองทั้งหมดเลย
อันนี้ก็คือเป็นแก้วที่ทนน้ำร้อน
ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคครับ
เนี่ย
ใส่ไมโครเวฟได้
ดูจากสีเนี่ยมันจะเหมือนพลาสติกแต่ความจริงคือมันเ
ใส่ไมโครเวฟได้
เป็นแก้วขุ่นค่ะสีขุ่น
ป็นแก้วเลยเนี่ยครับได้ยินเสียงไหม
ครับผมฮะ
ใช่ครับเป็นแก้วเลย
โอ้สวยนะครับ
ก็คือหล่นแล้วแตกอะครับ
ใช่
แต่ก็มี FC ของสยามแอมะซอนบางท่านก็สะสมทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ที่
อะไรนะสเปรย์
แอลกอฮอล์
ฉีดสเปรย์
แอลกอฮอล์
ใช่
แอลกอฮอล์จำได้ฮะ
ค่ะมีหลายคอลเลก
แก้วผ้าห่ม
อีกหน่อยมีเสื้อด้วยใช่ไหมฮะ
ชัน อาจจะมีค่ะเป็นแบบอะไรอะหลายๆอย่าง
โอเคนะ เพราะว่าคนรักปลาทวีปอเมริกาใต้ก็มีเยอะนะครับปลาลุ่มแม่น้ำแอมะซอนที่เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็ซื้อแยกได้ใบละ250
ฮะ
ใช่ค่ะซื้อแยกได้
อเมซอน
แบบถ้าใครแบบ ไม่อยากซื้อปลาราคา
นะฮะ
อยากได้แก้ว
5,000ก็ซื้อแก้วเฉยๆก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ
แก้วเฉยๆ250ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ
ใบละ
แต่คุณภาพดีด้วยทนความร้อนเข้าไมโครเวฟได้นะฮะแต่ไม่ทนแตกนะไม่ทนหล่น
ไม่ทนแตก
ปลาไม่ได้นะ
พื้น <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะแก้วที่ไหนหล่นพื้นไม่แตกโอเคฮะฝากด้วยครับ accessory เยอะมาก โอเคครับนี่ฝากด้วยนะโอเคครับบ๊ายบาย